มาอยู่กับการเสก เสกเสกเสก เดี๋ยวจะไม่พูด
ปากมัน
อืม มันหลุดนะฮะ
เดือดร้อน
ฝนตกนะฮะตอนนี้กำลังฝนตกฝน
นี่บ้านอยู่นะเขาสั่งเขาใส่
ตกนะครับ
อืม อ่ะฮะอ่ะฮะคือรถสีหักเลยฮะ
เซิร์ฟหลังฮะ
ถ้าอ่อนสองผักอ่ะมันใช่กำมันใช่กำที่หาบนะ มันกำมือแล้วหีบมันนะ
อ่าแล้วเริ่มเลยฮะ
อ๋อ อืม
เมื่อวานแล้วผม
รถก็มีอ่ะ
รถปั้นหัวก็ตายหมด หายเนี่ย
ส่วนมากไปเวียดนามเนี่ย
อ้าวไปร่วมมาเลยนะ เมื่อกี้ดูหรือเสียงนะฮะ ผมจะมาเสกดาบ แอก ขวาน จอบ ธนู ลูกธนู ชุดเกราะ
วันนี้ใครส้มไป นี่ไง กูเตือนมันใช่ส้มอีก
รองเท้า
กูเตือนส้มแต่ว่าหัวนี้ใครส้มมาเลย
ใส่ชุดเกราะเลยนะฮะ
กูเตือนจับปากเขาพอดี
อะไร สีดูเท่ดีฮะ
อ๋อเปิ้งแงนว่ามันส่งไป
อืม กูเตือนจับปากเขาพอดีหัวนี้ใครส้มไป
เราจะมาเสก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 เตกจะเรกเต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 ก เสกมันเลยนะฮะ เสกเนื้อหมูหนึ่งสแต็ก โอเคเราเลย อืม skeleton นะ ไปทางทิศเหนือว่าทิศใต้
หนังตกหนังหมดฮะ ฮะ ฮะ
คิวสเกลตันแน่ นี่คือบ้านของมันนะ ทำได้แค่เสียงอะ เสียงหมานะ ปลูกแล้วนะ
มันสะดุ้งอย่างสักอย่าง
เราจะไปลบที่ หนึ่งอ่ะ ผมจะไปลบ เอ๊ะดูเหมือนจะเซฟซันนี่ไว้อ่ะไม่ใช่เหรอ ผมจำได้ว่าผมเคยเซฟไว้อยู่ รู้สึกว่าจะไม่ปรับ มันก็ปรับหมดแล้วนะ ไปเลยเราไปดูกันเลยนะฮะ ว่าหลุมก็อยู่ตรงนี้ จุดผมเจอตรงนี้จากนั้น หลังจากนั้นผมก็วิ่งตรงไป ในบ้านอยู่ในหลุมอยู่หนึ่งหลุม วิ่งดูไปเลย ผมก็ไม่รู้ว่าไปทางไหนแต่ผมจะไปก่อนละ นี่คืออะไรครับ ไม่ ผมจะตามหาบ้านน่ะ ไปกันเลย Oh my god Oh my god
เดี๋ยวตั้งงาน
ลงไปเลย
มันต่อจากเรื่องนั้นน่ะ คนแสดงคนเก่าหมด
บ้านผมอยู่ไหนอ่ะ
ไปรักแข็งแค่เหมือนเขาสักอย่าง
ไปว่า น่าจะอยู่แถวนี้แหละฮะ
ไปรักเกมร้อนเลย
แม่นแล้วไว้ว่าเกมร้อน ผมพูดจะยากผมนะฮะ
โอ้ย
ไปกันเลย Oh my god Oh my god ผมลองดูก่อนนะนะ ในแมปตรงนี้ก็คือซอมบี้ เอ บี ซี แล้วผมจะพาไปคิวมันเอง อยู่นี้นะ ไปกันเลยนะฮะ แหลกหน่อยนะ ปกติผมเนี่ยไม่เคยแหลกเลย ก่อนที่ผมจะอัปเดตไม่เคยแหลก หลังจากผมอัปเดตมันก็แหลกเกิดอาการแหลกขึ้นมา ไปกันเลย ไปที่ใต้นะ ก็จะ ทำไมมันนี้ ผมไม่แหลกๆนะฮะไม่รู้นะฮะ แล้วแหละ มันจะมาอยู่แถวหลุม เดี๋ยวนะ ฮะ ผมจะไปสักเปิดด่านนะแค่ ผิว ด้านหน้ามีเสียงอะไรบางอย่าง ดูในแมป นี่ซอมบี้จะมา double kill ผมนะ ไม่กลัวเหรอ ไอ้แค่ซอมบี้กระจอกกระจอก ลูกกระจอกของฮีโร่บาย พอดีผมไม่แม่นธนูนะ ง้างแล้วก็ยิง ตาย เออเถอะครับไม่สนใจพวกนี้ เออ นั่นมันอะไร เอ๊ะ เดี๋ยว นั่นมันอะไร อ๋อโอ้ my god เกิดการเด้งออกละ What the fuck ไม่เป็นไรนะ ผมก็ถ้าไม่ออกผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะ